เอาล่ะนักเดินทางเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะไปดูกันว่าตอนนี้ไอดีผมไปถึงไหนกันเลยครับใครที่จำ Genshin Impact EP แรกๆได้นี่ก็นะครับผมอย่าลืมกลับไปดูก่อนนะครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้เดี๋ยวไปดูไม่รู้เรื่องนี่ฮะเอาจริงก็ไปดูเรื่องทุกคลิปนั่นแหละก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู map กันก่อนเลย map ที่ผมเปิดดีค่อนข้างแกงเสกกว้างนี่ครับผมซึ่งผมก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับในการเปิดแบบทั้งแบบนะครับซึ่งนี่เนี่ยทุกคนดูโคตรใจ oh my gosh อันนี้มึงกะสร้างเทียบดวงอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ย ก่อนอื่นเลยครับผมจะพาทุกคนมาดูตัวละครที่ผมมีในตอนนี้กันก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนกับตอนแรกที่ผมมีนั่นเองนะครับมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยฮะเอาละก่อนที่จะไปดูตัวละครก่อนนะครับเราจะพาทุกคนนะไปดูเลเวลก่อนนะครับตอนแรกเนี่ยมีประมาณ10ขึ้น ตอนนี้ผม50แล้วนะฮะทุกคน นี่ก็จะตันแล้วนะฮะทุกคนในอีกไม่กี่สิบเวลเท่านั้นนะฮะและนี่คือสาวน้อยที่ชื่อว่านาเวียซึ่งแรงมากนะครับส่วนนี้ก็คือไมวิกานะครับผมซึ่งเป็นธาตุไฟนะฮะส่วนนี้ก็คือโถเชี่ยอะไรไม่รู้ฮะแต่กูไม่เล่น และนี่คือสาวน้อยท่านนั้นที่จะพร้อมฝืนฟุตทุกอย่างคือโอ้ยเร็วเร็วเร็วแม่งมึงไอ้นี่มันรีบไปไหนนะให้กูพูดก่อนไม่ได้หรือไงโอเคอย่างแรกในเกมนี้เราจะพาน้องๆไปหาทำ quest ประจำวันนะฮะอย่าลืมทำกันนะครับมันได้เวลเยอะด้วยโอเคไป let's go โอเคยังไง basic พื้นฐานเดี๋ยวเราจะไปตีบอสกันนะครับให้ครบ4รอบเนี่ยเพื่อจะได้รับ quest ประจำวันนะฮะแล้วก็จะได้รับเวลแล้วเรื่องก็จะขึ้นนั่นเองนะครับผมแบบตีชิวๆเลยบอกเลยว่าสาวเวียกระโปรงยาวนี่ค่อนข้างที่จะแรงมากเป็นธาตุหินเนี่ยนะเป็นธาตุหินที่สามารถที่จะทับพ่อเอาเป็นว่าคำที่ไม่ดีนี่ไปพูดมันดีกว่านะอย่างแรกเราต้องใช้น้ำโปะไปก่อนเลยครับเพื่อที่มันไฟดามนั่นเองนะจากนั้นเราก็ใช้สาวด้วยกระโปรงยาวอย่างนาเวียนะในการตีมันจะแรงมากๆเพราะผมอัพมาเยอะเยอะแบบอัพมา full แบบแล้วก็ขอโทษนะที่ภาพมันตัดพอดีว่าเนี่ยโปรแกรมที่มันเด้งโทรศัพท์ฉันมันกากเกินเนี่ยคือได้ผมเสริมมาบริษัท <laughs> เดี๋ยวผมมีตังค์ไปซื้อเครื่องใหม่แล้วกันนะโทรศัพท์ค่อนข้างกากเลยเอาละครับตอนนี้ quest ของผมก็เสร็จหมดแล้วนะครับหลังจากที่คลิปแม่งหลุดอีกแล้วผมก็จะเดินไปรับ quest ก่อนเลย
มุ่งสู่หนึ่งแดงและก็เหวยินดีต้อนรับสู่ไปกินเป็นไพโอลิพานอีกแล้วโอ้ที่ช่วยทำคนของวันนี้นะนี่คือรางวัลของเช
ขอบคุณมากนะไอ้หนูที่คอยอยู่เป็นตัวประกอบไปเรื่อยและนี่ก็คือสาวน้อยนมเด้งใส่ชุดค่อนข้างรัดเล็บฉันไม่รู้เลยว่าเธอเนี่ยจ้างช่างร้านไหนเอาเป็นว่าคลิปนี้เราจะมาต่อสู้กันก่อนเลยเพราะว่าเรายังไม่ต่อสู้กันเลยคลิปที่แล้วแม่งมันตัดไอ้พี่ไม่เป็นไรถือว่าเรามารีวิวตัวของเราด้วยที่มีในตอนนี้ว่าแรงแค่ไหนนี่คือ damage ที่ธาตุไฟทำได้ ซึ่งมันก็แรงซึ่งไม่แน่ใจหรอกนะว่าสาวน้อยธาตุไฟเนี่ยมันไปเอารถมาจากไหนเนี่ยแต่ว่ารถของมันนี่มี damage ที่แรงมากๆเลยโอ้โหเอาล่ะเราไม่ได้แต่เลยเราจะใช้ติดของธาตุไฟเลยกันนี่ไงโอ้5,000เบงเบาเกินอาจจะเป็นเพราะว่าเลือดมันน้อยนะเอาล่ะแล้วจากนี้จะเป็นการเข้าสู่โหมดในเรื่องยาวๆหน่อยนะแล้วใครที่ไม่อยากจะดูนะครับปลดข้ามได้นะแต่จริงพวกมึงไม่ต้องข้ามกันหรอกแต่กูข้ามให้พวกมึงอยู่แล้วอย่างแรกเลยคือกูยังไม่ได้เปิด warp หน่อยนะกูต้อง warp ไปทางที่กูเปิดก่อนเอาล่ะซึ่ง quest ก็อยู่ด้านบนแม่งสูงชิบหายเลยแล้วกูขึ้นยังไงเนี่ยโอเคตามทาง quest ไปดีกว่านะเหมือนมันจะมีแสงไฟเปล่งประกาย โอเคเรามาถึงแล้วบ้าไม่ใช่ หลังจากที่กูเดินมาสักพักก็พบว่าแสงนำทางหายไปอันที่จริงแล้วนี่มันอยู่ข้างหลังผมเองนี่แหละแต่ผมมองไม่เห็นผมตาเอ็มตาถั่วไง เอาล่ะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะกว่าคุณจะขึ้นมาได้ขาคุณต้องเป็น skill สักกี่รอบ เออจะว่าไปมันขี่รถขึ้นมานี่หว่าเอาล่ะแล้วตอนนี้เราก็ถึงเป้าหมายของเรากันแล้วได้เวลาเข้าไปกันเลยดีกว่าไป let's go ว้าวโอ้นี่เป็น dungeon นี่หว่าว้าวนี่กูเข้ามาแล้วเหรอเนี่ยนึกว่าฝันเฮ้ยรู้กูฝันจริงหรือเปล่าแต่กูไม่ได้ฝันนะเมื่อกี้กูเข้าประตูมาแล้วกูอยู่ที่นี่ได้ไงกูนึกว่ากูอยู่ดาวอื่นว้าว แล้วนี่กูต้องไปไหนอ้าวโอ้ โอเค รู้สึกจะเป็นเนื้อเรื่องฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรีแล้วกันครับใครที่อยากจะดูเนื้อเรื่องจริงๆก็ไปดูช่องอื่นนะผมไม่ต้องไปดูช่องผมช่องผมไม่ได้สาระอะไรทั้งนั้น หลังจากที่กูเล่นเนื้อเรื่องมาแล้วกูต้องมาเจอเนื้อเรื่องอีกแล้วโอ้มึงเยอะจังเลยนะเนี่ยรีบๆเร็วๆรีบๆคุยกันกูจะได้รีบไปต่อสู้ หลังจากที่กูเล่นเนื้อเรื่องก็จบแล้วไม่รู้ว่าทำไมกูมาอยู่ที่นี่อยู่ๆกูก็มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงโอ้ยแล้วกูต้องมาเจอเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย ข้ามเอาเป็นว่าไม่ต้องรู้หรอกนะว่ากูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกูต้องบอกพวกมึงเลยว่าเนื้อเรื่องไม่โคตรยาวโอ้โห เราไปตีบอสกันดีกว่าเราตอนนี้เรามีรีซิน23 อันเอาเป็นว่ากูไม่ตีบอสแล้วกันกูมาตีไอ้ก้อนเหลืองๆนี่ดีกว่าเพราะว่าก้อนเหลืองๆนี่มันได้ตังค์แล้วเว้ยพวกมึงรู้หรือเปล่าว่าภารกิจของก้อนเหลืองๆมันได้ตังค์เว้ยเดี๋ยวคลิปนี้มันจะไม่มีฉากแอคชั่นเดี๋ยวเราก็ต้องมีสักนิดหน่อยแล้วกันนะฮะเราจะไม่ตัดแล้วผม
透き通る花びらに唇を寄せてはこちら向いて春のような微笑み散って
เอาล่ะหลังจากที่กูตีมันเสร็จแล้วเดี๋ยวกูจะให้ไปดูว่ามันได้ตังค์แค่ไหน มันได้เวล100กับตังค์อีก52,000โมล่า โอเคนะครับเงินในเกมมันเรียกว่าเงินโมล่านะครับผมจดจำไว้ซะโอเคเอาล่ะคลิปนี้ก็จะจบไปลงไปแล้วนะครับคลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับพอดีว่ากูรีบตัดชิบหายเลยวันนี้วันเสาร์แล้วกูต้องรีบลงโอ้โหแทนที่กูจะลงวันศุกร์ไม่ใช่ดิแทนที่กูจะตัดคลิปวันศุกร์กูต้องมาตัดคลิปวันเสาร์ทำคลิปอัดวันเสาร์ช่วงเช้าตัดวันเสาร์โอ้ยกูต้องพากอีกด้วยแล้วก็ต้องลงวันเสาร์นี้ด้วยโอ้ตายแล้วกูไม่ทันแน่ๆเลยว่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพยายามปรับตารางนะครับผมนะเดี๋ยวกูจะพยายามปรับตารางให้พวกมึงเองนะกูอาจจะลงวันอังคารเอ้ยไม่ใช่วันพุธแล้วก็วันเสาร์อะไรอย่างนี้นะฮะมันจะได้ลงรัวหน่อยนะครับนี่มันลงแบบวันสัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยกูว่าคลิปกูไม่น่าไปถึงไหนแล้วล่ะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะฝากด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมปุ่มกดไลค์กดปุ่มกดฟรีนะครับผมฝากกดด้วยนะครับไปแล้วเจอกันสาวน้อยธาตุไฟชุดรัดตูด